สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับ Kru'Pam อีกเช่นเคยนะคะ และในสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนกันในหน่วยหนังสือน่าอ่าน เรื่องลักษณะ ส่วนประกอบ และประโยชน์ของหนังสือค่ะ เด็กๆพร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่ลักษณะของหนังสือนะคะอ่าจากในภาพเด็กๆเห็นอะไรบ้างคะ หนังสือส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะที่เป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็จะมีมุมสี่มุมค่ะ ขนาดของเขานะคะก็จะมีตั้งแต่เล่มเล็ก เล่มกลาง แล้วก็เล่มใหญ่ค่ะ มีหลากหลายขนาดเลยนะคะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเรามารู้จักกับส่วนประกอบของหนังสือกันค่ะ ตัวอย่างหนังสือของคุณครูนะคะ เป็นหนังสือนิทานค่ะ ส่วนประกอบแรกนะคะเด็กๆ นั่นก็คือ ปกหน้าค่ะ ซึ่งปกหน้านะคะก็จะทำหน้าที่ในการปกป้องหนังสือนะคะ ซึ่งในปกหน้าก็จะประกอบไปด้วยชื่อเรื่องตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีชื่อผู้แต่ง ชื่อผู้เขียนภาพนะคะ ต่อไปค่ะ ส่วนต่อไปนะคะ ส่วนนี้เรียกว่าสันหนังสือค่ะ ต่อไปค่ะ เมื่อเด็กๆนะคะ เปิดหน้าปกหรือว่าปกหน้าขึ้นมานะคะ เราก็จะเห็นปกในค่ะ ซึ่งปกในนะคะก็จะมีลักษณะที่คล้ายกับปกหน้า ซึ่งจะประกอบไปด้วยชื่อเรื่อง ชื่อผู้แต่งแล้วก็ผู้เขียนภาพแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ ในส่วนต่อไปนะคะ เมื่อผ่านปกหน้าปกในไปแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของเนื้อหาของหนังสือนะคะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นภาพ แล้วก็ตรงนี้นะคะเด็กๆเห็นไหมคะอ่าจะเป็นตัวหนังสือ และภาพกับตัวหนังสือนะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวที่มีความเกี่ยวข้องกันค่ะ ต่อไปค่ะ ส่วนสุดท้ายเลยนะคะ นั่นก็คือ ปกหลังค่ะเด็กๆ ในปกหลังนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยสำนักพิมพ์ แล้วก็จะเป็นราคาของตัวหนังสือนั้นนะคะ และนี่นะคะก็คือส่วนประกอบของหนังสือค่ะเด็กๆ ต่อไปเราไปดูประโยชน์กันค่ะ ประโยชน์ของหนังสือค่ะเด็กๆ เมื่อเด็กๆอ่านหนังสือแล้ว เราสามารถอ่านเพื่อศึกษาหาความรู้ในเรื่องต่างๆได้นะคะ และยังสามารถอ่านเพื่อรู้ข้อมูลข่าวสารต่างๆในชีวิตประจำวันหรือว่าทันต่อเหตุการณ์ต่างๆนะคะ ต่อไปค่ะ สามารถอ่านเพื่อความสนุกสนานเพลิดเพลิน และสามารถอ่านเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวค่ะ เช่นการอ่านหนังสือร่วมกับคุณพ่อคุณแม่เป็นต้นค่ะ และนี่ก็คือประโยชน์ของหนังสือนะคะ ต่อไปค่ะ ให้เด็กๆนะคะ เปิดหนังสือสิ่งต่างๆรอบตัวเด็กนะคะ เล่มนี้ค่ะ ไปที่แบบฝึกหัดหน้า สิบสาม คำสั่งก็คือให้เด็กๆอ่านคำคล้องจองตามครู เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ คุณพ่อคุณแม่ ชวนหนูน้อยอ่าน หนังสือนิทาน เบิกบานหัวใจ อ่า จากคำคล้องจองนะคะ เด็กๆมาดูภาพข้างล่างนี้นะคะ เป็นยังไงคะ เป็นภาพเด็กผู้หญิงกำลังนั่งอ่านหนังสือร่วมกับคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมคะ เมื่อสังเกตภาพแล้วเดี๋ยวเรามาดูข้างล่างค่ะ คำสั่งก็คือให้เด็กๆนะคะ นับจำนวนหนังสือด้านบน และเขียนวงกลมล้อมรอบภาพที่สัมพันธ์กันค่ะ เด็กๆลองดูนะคะว่าหนังสือที่วางอยู่นี้มีทั้งหมดกี่เล่ม ข้อแรกนะคะ สี่เล่ม ข้อที่สอง หกเล่ม และข้อที่สามก็คือเก้าเล่ม เด็กๆลองสังเกตแล้วก็นับนะคะ จากนั้นก็อย่าลืมวงกลมล้อมรอบคำตอบที่ถูกต้องด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ หน้าที่สิบสี่นะคะ คำสั่งก็คือให้เด็กๆสังเกตภาพตัวละคร แล้วนำมาวาดบนหนังสือตามจินตนาการค่ะ ภาพตัวละครนะคะก็จะมีภาพแรกเป็นเจ้าชาย ภาพที่สองนะคะเป็นเจ้าหญิง ภาพที่สามเป็นพ่อมด และภาพที่สี่เป็นแม่มดค่ะ ให้เด็กๆนะคะเลือกตัวละครแล้วก็นำมาวาดลงไปในหนังสือของเรานะคะ ตามจินตนาการของเด็กๆได้เลยค่ะ สามารถวาดสิ่งต่างๆเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมระบายสีให้สวยงามด้วยค่ะ ต่อไปค่ะ เมื่อเด็กๆนะคะทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว กำหนดส่งงานก็คือ สามารถส่งได้ภายในวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในเวลา สิบสองนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาสิบนาทีค่ะ แต่ว่าถ้าใครทำเสร็จก่อนก็สามารถส่งมาให้คุณครูตรวจได้เลยนะคะ และสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ